โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีเข้าสู่เกม Line Rangers นะครับผมก็อัด วันเดียวกันกับคลิป สุ่มกาชาของ collabo เดือนนี้เลยนะครับผม คือว่า collabo เดือนนี้เนี่ยผมสุ่มไปแล้วนะแล้วมันก็เกียร์นะครับผมอย่างที่เห็นนะ มันก็เกียร์มากนะครับอาจจะได้เล่นแค่ วินดี้นะครับผมเวนดี้ตัวเดียวนะครับผมแล้วตัวอื่นอาจจะไม่ได้เล่นนะครับผม ต้องดูครับว่าตั๋วผมเก็บทันไหมนะครับผมอาจจะ เก็บไว้สุ่มเดือนหน้าก็ได้ตัวเดือนหน้านะครับหรือไม่รู้สิครับก็ต้องดูกันยาวๆไปนะครับผม ส่วน ถามว่าจะได้เล่นนัตสึกับเอลซ่าอะไรพวกนั้นไหมนะอาจจะได้เล่นครับแต่อาจจะเป็น ID 2นะ เพราะว่า ID 2ผมสมัครใหม่นะครับผมแล้วก็เก็บเพชรทันนะผมแต่อันเนี้ยไม่ทันละนะครับผมไม่ทันแล้วนะครับผมเพราะว่า เพชรเนี่ยผมต้องการที่จะเก็บไว้สุ่ม รูบี้นะครับผมสุ่มเกียร์ดีๆในวันคริสต์มาสนะครับผม ก็เลยคิดว่ายังจะไม่สุ่มนะผมคลิปนี้ผมก็เลยตัดสินใจนะผม จากคำแนะนำของพี่หลายๆคนนะผม เขาให้ผมอัพจระเข้นะผมขึ้นเป็น ultra max นะผม ติดอ่างนะ <laughs> ผมก็ข้ามขีดจำกัดเรียบร้อยแล้วนะ ข้ามขีดจำกัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมใส่อันนี้ให้เขานะครับผม เคของผมก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับผมอัตราการใช้ skill 55.2% นะผม พลังโจมตีกายนะครับผมแล้วก็ความเร็วในการโจมตีนะครับผมใส่ตรงเร็วในการโจมตีเข้าด้วยนะ อันที่สองที่ผมตัดสินใจใส่เป็น อาภรณ์ของเล่าปีเนี่ยคือมีความเร็วเคลื่อนที่นะผม 42% นะอันนี้แหละสำคัญเลยนะเพราะ ไอ้เคเนี่ย มันเคลื่อนที่ช้านะผม แล้วก็มีพลังชีวิตด้วยนะครับผมสำหรับ อาภรณ์ของเล่าปีนะผมแล้วก็มีต้าน skill ด้วยนะ และสุดท้ายผมก็ใส่เป็นเกียร์7ดาวนะครับแหวนลีโกนานะครับผมมีอัตราการใช้ skill อีก 54% นะผมอัตราการติด critical นะผม 50.4% นะผมมีต้าน skill อีก 50% นะผมแล้วก็ใส่เป็นการ อัตราการหลบ skill นะครับผม 36% นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปทำการทำให้ พี่เคของเรา max กันเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำให้พี่เค max เลยครับ จริงๆผมอยากจะสลับนะผมนี่สลับให้ทุกคนเห็นนะแต่ว่า ผมยังเก็บอันนี้ไม่ครบนะ ก็เอาไว้สลับวันหลังก็แล้วกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไป ทำให้พี่เคเรา max เลยนะครับผม เพิ่ม ระดับนะครับผม แล้วก็ไปที่ขั้นสูง hyper นะครับผมยัดไปเลยครับ เก็บมา2 เดือนนะครับผม ช่วงอีเวนต์เขาแจกเนาะ โอเคครับ ค่อนข้างจะเสียดายเหมือนกันนะคิดแล้วคิดอีกนะแต่ ก็ไปถามมาหลายๆคนแล้วนะหลายๆช่องด้วยนะครับผม เขาก็บอกว่าอัพไอเคไปก่อนเลยนะผมก็จัดไปเลยครับ โอ้โห ตัวนี้อัพมาแล้วดีนะผมบอกเลย มีหลายคนแนะนำมามากนะผม มีแล้วต้องรีบปั้นนะครับ เดี๋ยว ปี2ปีไปเนี่ย อาจจะแค่ปี2ปีเนี่ย อาจจะ กลายเป็นตัวที่กากลงก็ได้นะ อาจจะนะผม โอ้โห เหลือ 7.7 นะครับผม เดี๋ยวหาก่อนนะครับ ขั้นสูง hyper นะครับผม ใส่เป็นตัวอะไรดี ขั้นสูง hyper ธรรมดาครับผม ก็ยังไม่ max นะทุกคน ต้องไปหานะครับผม เอาตัวอะไรใส่ดี หาก่อนนะครับผมทุกคน เอ้ย ตัวนี้แหละ ใส่ไปเลยครับ ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ ไม่เอาดีกว่าครับ เดี๋ยวเอาไป ย่อยทิ้งน่าจะคุ้มกว่า โอเคครับผม ในที่สุด MAX ตัวแรกของเราก็เสร็จสมบูรณ์นะครับผม โอ้โห เรียกว่าเสียหายหลายแสนมากกว่าจะอัพเข้า max ได้นะครับผม ทั้งเสีย8ดาวไปอีกหลายตัวเลยครับ ต้าน skill บวกนะผมโอ้ต้าน skill 140เลยนะ แล้วก็มีระยะที่สร้าง Ranger นะครับผม ก็ 4.5 นะครับผม จริงๆต้องการที่สลับ option นะ เพราะว่ามันจะได้ใช้แร่น้อยลงนะครับผม โอ้ระยะที่สร้าง Ranger ใหม่นะครับผม น้อยนิดนะครับผม แล้วก็มี ต้าน skill นะครับผม มีอัตราการโจมตีนะครับผม ติดคีนิดหน่อยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองเอาเคไปตีดูนะครับผมว่าเคนั้นจะตีได้ขนาดไหนนะครับผม ก็อาจจะเก่งขึ้นมานิดๆครับ ตัวนี้ โอเคได้ครับผม ไม่เป็นไรครับ เจอตัวไหนก็จัดตัวนั้นเลยครับ คนไทยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ใช้ทีม3นะครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคทุกคน โอ้โห ดาวินชีเราแตกไปตัวแรกเลยครับโอ้เคยังถึกอยู่ เคยังถึกอยู่ ต้องพัดแล้วทุกคน ไม่งั้นไม่ไหว อุ้ยเจ็บอะเจ็บมากนะผม โอ้ย L38 นะผมทำไมไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โอ้โหจบอ่ะ จบจัดเลย โหทีมเขา จบ โอ้โห จบจัดครับทุกคน ตัวนี้น่าจะได้นะผมว่ามีอันต้า MAX เหมือนกันเว้ย โอเคครับโอ้โห ตัวไหนก็น่ากลัวเนาะแต่ละทีมนะผมตัวบินนี่ยิ่งน่ากลัวใหญ่เลยผมยังไม่มีตัวกันบินนะถึงมีครับแต่ว่ายังไม่ได้ปั้นนะผมตอนนี้ก็ได้มีฮิมามารีกับชินจังด้วย จัดการเลยครับผม เรามีดาวินชีนะอาจจะเรียกฮิมาวารีกับชินจังเขามาได้นะผม หุยล้ม เจ็บเจ็บครับเจ็บจัดเลยครับผม เจ็บมาก โอเค เขาไม่มีน้ำแข็งแล้วนะ ชนะครับผมตอนนี้ โอ้ยอะไรเนี่ยดันกลับมาได้เหรอเนี่ย เจ๋งอะ ทีมเขาก็มีดาวินชีเนาะ โอ้โห พอได้ครับสูสีสูสี ผมเมื่อกี้ไม่ได้ดูฮะดูอาจจะไม่เห็นก็ได้ว่าเขามีดาวินชีด้วย โอ้ยดันไปดันมาว่ะ เริ่มถอยแล้วทีมผมอะ โอ้โหแพ้ครับทุกคน ดาวินชีเขาสดจัดเลย จบจัดครับทุกคน โหดแท้ลา ทำไมเธอโหดอย่างนี้ โหดจริงครับผม พี่มาวาลิ เดี๋ยวผมขอมาเปลี่ยนก่อนนะผมลืมเปลี่ยนนะผมโอ้ทีมนี้แหละนะผมมีบอสซีโอด้วย โอเคครับผมกว่าจะเข้ามาได้เอ้า กดคูณ2ไปสิ โดนครับโดนโอ้ยแช่แข็งอ่ะ ตัวนี้ไม่มีตัวบินนะเพราะฉะนั้นเราก็กดเกาะไปเลยครับตอนที่เขาแช่แข็ง เอาว่ะ โอเคแล้วเราก็พัดกลับจังหวะนี้นะครับ โอ้โหถ้าจังหวะนี้เขาดันกลับได้คือผมคงจะ ต้องพัฒนาต้องเขาเรียกว่าอะไรนะต้องพิจารณาตัวเองนั่นแหละโอ้โหต้องพิจารณาตัวเองจริงว่ะ โอ้โห เจ็บเลยครับทุกคน แพ้อีกแล้วอะ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โหเกียร์เขาก็จัดเต็มอยู่นะ อย่างเจ็บครับผมทุกคน ตบต่อมันต้องชนะสักคนละนะ จริงๆตัวมันโหดนะแต่เกียร์ผมกากเองแหละ อุ้ยไม่ใช้ครับไม่ใช้ ไว้ใช้ตอนอันนี้ก็แล้วกันครับ พัดไปเลยครับผมเขาแข่งแล้วเนาะ โอ้โหทีมอย่างนี้ผมยัง ยื้ออีกอะ โอเคครับผม ชนะแค่ตัวเดียวนะครับชนะแค่คนเดียวนะครับผมคนอื่นแพ้ครับ และชนะ คนในประเทศตัวเองเนี่ย เกมค้างอ่ะทุกคน โอ้โหค้างอีกแล้ว เอา มาเล่นซ้ำทำไมล่ะ ก็แพ้ไปประมาณ4 คนนะผมชนะมา2 คนเดียวนะผม ชื่อคุณเคนนะ รูปน่ารักเชียว ก็นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมขอไปใส่เกียร์มันดีๆก่อนนะครับผม อาจจะสลับสับเปลี่ยนเกียร์หน่อยนะครับผมก็โอเคครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะผมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ